ค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook อันนี้ก็คือสภาพใบหน้าจากการแต่งหน้ารับปริญญานะ อันนี้เดี๋ยวเหมียวจะเช็ดเครื่องสำอางออกครึ่งหนึ่ง ขั้นแรกหนูก็จะดึงขนตาปลอมออก นี่นะ ข้างเดียวก่อนนะ ขั้นตอนแรกก็คือล้างมือให้สะอาด นะ นี่ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ นี่ เดี๋ยวจะเอาแค่ครึ่งหน้าก่อนนะ แล้วก็จะบีบ Milky Cleanser นะคะ แต่เหมือนอันนี้จะการทดสอบแค่ครึ่งหน้านะ เอาแค่ครึ่งหน้านะ คือจะบอกว่ามันดีมาก เพื่อนๆดูดิ นี่นะ นี่ แล้วเดี๋ยว เราก็จะใช้น้ำแร่โซตัวเนี้ยฉีดเข้าไป ครึ่งหน้านะ นี่ แล้วก็ถูเข้าไป เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าครึ่งหน้าเป็นยังไง สำลี เพื่อนๆดูนะ นี่ ดูดิ คือใสปะ นี่คือครึ่งหน้านะเพื่อนๆ คือมันโอเคอะ นี่คือ เนี่ย มัน คือแบบ ดูดิ เห็นปะ นะคะ ถ้าคือใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะ นี่ ครึ่งหน้ากับหน้าข้างนี้ แล้วก็ข้างนี้ โอเคนะคะ บ๊ายบาย